ยกให้เป็นหนึ่งใน Private Pool Villa ที่แม่ชอบที่สุดเลยค่ะ ใครชอบความเงียบสงบเป็นส่วนตัวบอกเลยว่าต้อง love เชอราตันหัวหินปราณบุรีวิลล่า Private Pool Villa หรูบรรยากาศร่มรื่นริมทะเล ท่ามกลางสวนมะพร้าวที่เงียบสงบเป็นส่วนตัวเพราะเขามีเพียง 53 หลังเท่านั้น ความน่ารักเริ่มตั้งแต่welcome drink กับน้ำสับปะรดคั้นสดเสิร์ฟพร้อมสับปะรดปราณบุรีย่างแถมเข้าพักพร้อมเด็กๆ ก็จะได้จับ lucky draw ลุ้นเป็นของเล่นให้เด็กๆ ได้ไปเล่นกันเพลินๆทริปนี้มิวพักห้อง 2 bedroom pool villa ห้องกว้างเตียงนุ่มนอนสบายไฮไลท์คงจะหนีไม่พ้นสระที่ทอดยาวไปตามแนววิลล่า มีศาลาและเก้าอี้ริมสระให้นั่งชิลแถมมีอ่างอาบน้ำ outdoor ให้นอนแช่ตัวกันด้วยนะ และความน่ารักก็คือเขาจะมีเป็นกล้องส่องนกพร้อมหนังสือเกี่ยวกับนกไว้ให้เด็กๆ ได้เรียนรู้กันด้วย แถมมีนิทานไว้ให้อ่าน และยังสามารถยืมบอร์ดเกมมาเล่นในห้องพักกันด้วยนะ เขามีขนมผลิตภัณฑ์ชุมชนไว้ให้ทานด้วยค่ะ ช่วงเย็นก็จะมีturn down service แล้วเห็นชิลๆแบบนี้ มีกิจกรรมสนุกๆให้เด็กๆทำเพียบ ทั้งปั่นจักรยานในสวนมะพร้าวทำ DIY คัพเค้กกระเป๋าผ้า eco print พับใบเตยเป็นดอกไม้สานปลาตะเพียนและอีกมากมายให้ได้สนุกกัน มาถึงเรื่องอาหารการกินเริ่มจากอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์มีอาหารให้เลือกหลากหลาย มีsignature เมนูให้เลือกทานกันด้วยนะ มื้อเที่ยงมิวสั่ง noodle hot pot มาทานที่ศาลาในวิลล่า มื้อเย็นเปลี่ยนบรรยากาศไปทานอาหารที่ห้องอาหารริมทะเลกับอาหารไทยอิตาเลียนรสชาติดีๆ หรือใครอยากกินหมูกระทะชิลๆก็มีให้บริการกันด้วยนะคะ ใครอยากชาร์จแบตเติมพลังชีวิตใช้ช่วงเวลาดีๆกับครอบครัวมิวว่าเชอราตันหัวหินปราณบุรีเป็นคำตอบที่ดีมาก